ให้ YouTube แบบ โอเค พบกับผมเทอริโตเกมเมอร์ทีวี จี ทู เอ็กซ์ นี่มาอยู่ในโลกไอคนกาก ชื่อเดี่ยวฮันเตอร์น่ะ เดี๋ยวให้ดูเลย ที่ที่จะทำการ giveaway ในสิบ sub เลยสี่คนเองโอ้ เจอได้สี่คนอีกสี่คนน่ะ give เนี่ยนะ นะเดี๋ยวนะ
อืม
ถ้าของน็อปครบสี่สิบ sub จะแจกเหมือนกันใช่ไหมครับ
สิบไม่ใช่เหรอ
สี่สิบของเดี่ยวของ ดี ดี เค เดี่ยวครบสี่สิบ sub จะ giveaway
อ๋อ แจกเลยนะ
แจกของ
ของอะไรนะ
ของคน
คนเลยนะ
อุ้ย วันนี้ผมจะมาชวนมาดูคนเกรียนกันนะครับ เดวิลผมโดนเกรียนไป พามาดูโลกคนเกรียน มันเกรียนนะขนาดไหน ไปดูกันเลย อันนี้แป๊บนึง มาเก็บของก่อน โอเค นี่มีน้ำยา โอเค เก็บของก่อน โอเค ไป ไปเลย เนี่ย โลกเนี่ย Go X V X ไอ้โลกคนเกรียน เนี่ย เนี่ย ชื่อคนเขียน เบล ที เอช
โนเบลอ่ะ ฉันเรียกมันง่ายๆเลยโนเบลอ่ะ
โนเบลหัว ครับ ไปเล่นมินิเกมกันเลย พิมพ์ว่า วี เอส หรือเปล่า ใช่ป่ะ วี เอส ป่ะ อ่า ใช่ นี่เลย ตอนนี้อยู่สี อยู่สีฟ้า ไม่เอา สีแดง สีเหลืองนี่มี สีม่วงนี่ก็ไม่เอา อ่าอยู่สีแดง เสียงก่อนมันดังเกิน ไป ตะลุยม่วง อ้าวตะลุยฟ้าเจอฟ้า
คิริโตะมาแล้วครับจังหวะนี้ คิริโตะไปแล้ว
โอเค อ้าวตายโยสีม่วงค่ะ ไปต่อครับ ใช่เลย พวกเดียวกันพวกเดียวกัน
เดี๋ยว
เอื้อ เจ็บคอ เฮ้ย น้ำทำไมมันไม่ปิดประตู ไปตะลุยหาคนไทยกัน นี่กับเกมเมอร์ ที วี ยู เอส ยู เอส เอ คิซาเมะเหรอ ป่ะ อืม ไป ไปหาเพื่อนก่อน โอเค โอ้โห
เราก็ไม่คิดเหมือนกันนะว่าจะเป็น
Need friend me เนี่ยเพื่อนผมครับ คลิปนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเลย นี่จะสอนได้หาวิธีหา world lock ง่ายๆ Warp to me โอเค นี่พิมพ์
ได้ค่ะ
โอเค ล็อกล็อกวิธีหาโว โอ้ my god โอเค นี่จะสอน นี่ อันนี้ นี่ เนี่ย อ่ะ สอนผสมเลย ก๊าซ ก๊าซ ก๊าซไปไหน โอเค นี่ เห็นนะ น่ะ นั่นน่ะ น่ะ ขุดเอาเนี่ย น่ะ เมล็ด เนี่ย เมล็ดอันเนี้ย ให้ได้สองร้อยอัน เอาไปขายแค่ world lock ไปที่โลก buy seed นะ เนี่ย buy buy seed พูดพิมพ์ผิด buy seed เนี่ย เข้าไปในโลกเนี่ย อันเนี้ยเดี๋ยวสอนผสมเลยหนึ่งดินสองหิน เนี่ย เนี่ย สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ถ้าครบ สิบ sub giveaway บ๊ายบาย